สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่รักทุกท่านคนว่าไกลกันดีไกลกันดีเออนี่คือการไถเตรียมดินเด้อพี่น้องเด้อ เตรียมดินเตรียมน้ำแซ่แล้วเนี่ยบ่ซุ่มๆละ น้ำแซ่รอว่านเข้าละพี่น้อง ไถ ยัดปลาทูเขียว ไถตากดินแล้วเอาน้ำใส่รอ พอแห้งสิว่านละสิว่านเข้า ฤดูการทำนาแล้วเนี่ย รอบแรกของฤดูการทำนา ปีนี้ เห็นบ่ เตรียมไว้แล้วนะ ดู เบื้องดิน ก็จะมาในไทยมุ่นนี่จังเป็นพงนี่จัง ดินดำดินอะไรเนาะน้ำเสร็จแล้วบ่ นี่คือน้ำเสร็จหมดแล้วเนี่ย ครับแล้วเครื่องนั้นยังขึ้นขนาดไม้ก็ยังน้ำใส่หันอยู่ จะประมาณนี้ รอฤดูการทำนาแล้ว เนี่ยอีกเมื่อถึงอาทิตย์กสิวันกันหมดแถวนี้วันเข้ารอบแรกหมดแล้ว หลังจากการมาเริ่มวันกันหมดแล้วบางเจ้าขึ้นเป็น สองสามข้อมือแล้วจะไม่ได้ไทยทำให้เมืองเหนือมันฮ้อนหลายบ่ได้ไปไทยทำ ฮ้อนก็เลยบ่ได้เอาไปเอาถ่ายให้เบิ่ง นี่คือการเตรียมไว้แล้วนะนี่นี่ก็ฤดูการเพาะปลูก เริ่มเอาพันธุ์เข้าแช่น้ำแล้ว ดินแห้งอีกแล้วก็เริ่มไถพรวนแล้วก็ว่านเลยนะ เอาโดรนว่านก็ได้หรือเอาคนว่านก็ได้แล้วแต่ถนัดแต่ละบัดก็อันนี้ก็คาดกบ รอคุมหญ้า คือเสร็จด้วยการว่าน เออเนี่ย นี่การเตรียมดิน ครับผม ก็จะประมาณนี้พี่น้อง ครับผมพีนี้ขอจบเพียงเท่านี้พี่น้องเด้อพีหน้าไทยเบิ่งใหม่สวัสดีครับ